Mazda 2นะครับผมวันนี้มาเปลี่ยนหลอดไฟหน้านะครับ SUNBEAM นะครับผม ตัวนี้แสงเข้มนะครับ ลูกค้าเลือกเป็นขาวๆนะครับมาดูแสงชนกำแพงนะครับ นี่คือแสงไฟต่ำนะครับ พอเวลาเราเปิดไฟสูงนะครับ จะเติมมาแบบนี้นะครับ ไฟสูงนะครับ ไฟต่ำไม่หายนะครับ สมมติว่าเวลาเราขับอยู่นะครับ ไม่เปิดไฟแล้วดิฟไฟนะครับ มันจะมาคู่กันเลยแบบนี้ครับ ทั้งสูงทั้งต่ำนะครับ นะครับ ไฟต่ำ นี่ขนาด test กลางวันนะครับผมดูเส้น cut off นะครับ คมกริบเลยนะครับ คมกว่า Fortuner อีกด้วยนะครับ
แดดเปรี้ยงเลยแล้วเนี่ย
นี่นะครับหนึ่งคู่นะครับ ขาวๆนะครับ ไฟเราจะมีทั้งขาวๆนะครับ ขาวเหลืองนะครับ แล้วก็เหลืองๆนะครับ อยากได้แบบไหนก็ทักมาสอบถามได้นะครับขั้ว H4 เท่านั้นนะครับผม